เดือดที่แบบโอ้โหของเยอะ Amazing ราคาก็แรงก็คืออาคารพาณิชย์นี่แหละ สูง
ใช่หลายชั้น
ไม่มีลิฟต์
ใช่
มันยาวมากมันกว้างมาก
อ่า
มันไม่ค่อยกั้นห้อง
ใช่
โอ้โหแล้วมันหนักหนาสาหัส
ห้อง
ลากขึ้นลากลงเดินขึ้นเดินลง
ใช่ ตอนเขาเก็บเขาเอาขึ้นไปไว้ข้างบนด้วย
อาคารพาณิชย์4ชั้นที่เราเคยประเมินสูงสุดนะ
ครับ
ที่ลูกค้าต้องจ่ายนี่ไม่เคยพูดกับใครในรายการไหน
อยากรู้อยากรู้เท่าไหร่
240,000
สี่ชั้นนะอาคารพาณิชย์ 240,000พื้นที่ประมาณ
4 ชั้น อาคารพาณิชย์สมัยเก่าอะค่ะคุณไม่ใช่อาคารพาณิชย์สมัยใหม่อะคุณรู้ไหมว่าหน้ากว้างมัน20 เมตร
โอเค เข้าใจเข้าใจ ใช่ใช่ มันไม่ใช่แบบว่าห้องอันนี้โอเค
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
นึกภาพออกตอนนั้นกี่คนพอคิดว่า
20 วางไว้ในคิวเนี่ย10
อืม
วัน
อืม
คุณรู้ไหมว่าขาดทุนนะ เราได้เงินมากกว่านั้นนะ
ครับ
ที่จริงถ้าเรารับงานใหญ่ๆ เยอะๆเนี่ยเราจะขาดทุน เพราะมันจะหมดเวลา
มันต้องรวมพลังทุกคนไปแทนที่มันจะเป็นแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยไปเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่แต่ถ้าเราไปเก็บงานเล็กๆได้หลายๆงานเนี่ยมันจะมูลค่ามันจะเยอะกว่า
อ่า ครับเดือดมากเก็บเยอะหนักมาก
หนักเดือดมันทรหด
อืม
ร้องไห้ จะเป็นลม ถ้ามันไม่ได้มีเรื่องอากาศเนี่ย อากาศมันโฟลว์ดีเนี่ย เราก็ยังสามารถแบบขนทีเดียว ช่วยกันในขนทีเดียวได้ แต่เนี่ยมันไม่ได้ มันต้องถ่ายออกตลอดเวลาเพื่อให้มันมีพื้นที่ในการทำงาน
อืม